เราก็เลยแบบไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหมได้ ก็เลยเอาหม้อต้มน้ำมาตั้งไฟบึบแล้วพอน้ำมันเดือดเราก็บอกน้องเอาหน้ามาอังไอ ให้
ละครไทยเลยอ่ะละครไทยเลยอ่ะ
ให้มันอุ่น
มึงไม่ใช่ลูกครึ่งค่ะ
โต
เธอมีพี่สาวเหรอ
ฉันเป็นพี่สาวฉันมีน้องชาย
น้องชายไง
อ๋อไม่อ๋อฉันนึกว่าเธอมีพี่สาว
เออ
ไม
เพราะฉันรู้ว่าเธอมีน้อง
่ หมาย
ไอ้
ชาย
ถึงวี
เต้าหลังไอ้เต้าหลัง
เออ
เออไม่เอามาล่ะ ไม่ใส่กระเป๋ามา
ฮะ
เออ
คนไม่ใช่หมายชิวาว่า
ก็อ๋อเหรอโตแล้วนี่แต่อายุเท่าไหร่นะตอนนี้
น้องตอนนี้น่าจะยี่สิบเจ็ดค่ะ
อ่าบุ๊
ทำไมหรอ
เธอห่างเธอห่างกันกี่ปีนะ
วัยวัย
ห่างกันสามปีเอ้ย
เออก็
เดี๋ยวยี่สิบหกดิ เออยี่สิบหกค่ะ
อ่ะ
มันไม่ยอมจะสามสิบไง
ยัง
แค่ยี่สิบ
ยังไม่
อ๋อ
เก้าพอ
มันไม่ยอมจะ
อ๋อ
เออ
สามสิบ สามสิบมันดูแบบเฮ้ยมันเห็นก้าว
อ๋อ
ผู้ใหญ่ละผู้ใหญ่ละอืม
ขามผ่านช่วงความวัยอ่ะเออ
ห่างสามปี
เออ
สามปีเนี่ยเรากำลังแบบไม่ห่างไปแล้วก็ไม่ได้แบบเออ
ไม่ห่างนะอืม
กำลังสนิทกำลังสนิทกันเลยใช่
อืมเธอเป็นพี่สาวนินิยามตัวเองว่าเป็นพี่สาวประเภทไหนอ่ะ
วีจะนิยามตัวเองว่าวีเป็นพี่สาวที่ประเสริฐมาก
อ่า
โอเคในมุมเรา
อ่าแล้วถ้าน้องชายนิยาม
เออ
ขอโฟนอินหน่อย
ล่ะ
นิยามเพราะอะไรเพราะวีรู้สึกว่าคือวีอะรักน้องมากแล้วก็แบบถ้าแบบยกตัวอย่างตอนเด็กๆอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ก็คือแบบวีจะได้เงินไปโรงเรียนแบบวันละยี่สิบบาทอะไรเงี้ยตอนนั้นอยู่แบบมหนึ่งปสองอะไรเงี้ยซึ่งน้องก็จะอยู่อนุบาลแล้วน้องก็จะยังไม่ได้เงินไปโรงเรียนใช่ไหม
อ่า อ่า
พอวีได้ยี่สิบบาทแล้วพักกลางวันวีก็จะซื้อขนมตัวเองกินสิบบาทและอีกสิบบาทอะวีเก็บไว้เพื่อที่ตอนเย็นอะวีจะซื้อไก่ทอดกับน้ำแบบอัดลมให้น้องกิน
อืม
น่ารั
เห็นไหมเป็นแบบพี่สาวที่ประเสริฐมากๆ
ก เออพี่สาวที่แสนด
เออ
ใช่แล้วพอโตมาปุ๊บเราก็จะเป็นคนที่แบบเออพอเริ่มหาตังค์ได้อะไรเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยชวนน้องไปกินนู่นกินนี่แล้วก็
ี
อืม
แบบ เปย์น้องอะเอา
อ่
take care กันแบบที่เคย
จริงๆแล้ว ใช
า
ผ่านเป็นม่า
อะไรอย่างนั้นเพราะเราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้ววีอะเป็นพี่สาวที่ประเสริฐ
อ่าในมุมเรา
แต่ว่า
ฉันชอบที่ไม่ไม่ใช่คำว่าที่แสนดีเลยนะใช้
เออใช่ไหม
ที่ประเสริฐ
คำว่า
ประเสริ
ประเสริฐ
ประเสริฐ
ฐ
แต่
ประเสริฐมันดูมีการแบบว่าในวันครูหรือวันโกนอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีเทียนธูปแล้วก็แบบว่าหมากหมากอ่ะหมากมาให้มันกินอ่ะ
ผ่านผ่านมา
ค่ะ แต่น้องชายอ่ะต้องแลกกับความประเสริฐเงี้ยต้องแลกกับการรองรับอารมณ์ของเรา
อ่า
เพราะเราก็จะเอาแต่ใจบ้างบางทีอะไรเงี้ย
อ่าเหมือนมึงใช้เงินปิดปากอะไรนะ
ไม่ขนาดนั้น
มาเฟียเหรอเออ
เออ
เออแต่ว่าก็ก็ก็แบบมีมุมที่พอแบบพอมันสนิทกันมากๆมันก็จะตีกันเรื่อยๆเนอะออกปะตอนเด็กๆมันก็จะตีกันบ่อยโตมามันก็จะมีแบบหงุดหงิดกันบ้าง
อืม
อืม
แต่เมื่อกี้บอกว่ากับน้องเนี่ยสนิทกันสามัคคีกันทำอะไรก็ทำเป็นทีมแม้แต่เรื่องสมรู้ร่วมคิดเนี่ยกับน้องเนี่ยทำบ่อย
ค่ะ ค่ะตอนเด็กๆใช่
เออ
ยังไง
คือแบบคือเป็นอย่างที่บอกเป็นพี่สาวที่ประเสริฐใช่ปะ
เออเออไม่ต้องย้ำลูก
แล้วก็แบบ รักและปกป้องน้องอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความ
อืม
spoil น้องถ้าเวลา moment ที่รักกันดีนะ moment ตีกันคือทีมใครทีมมันแต่คือ
อืม
moment ที่รักกันดีตอนเด็กๆอะจำได้ว่าน้องอะเคยบอกว่าแบบ เนี่ยแบบไม่อยากไปโรงเรียนเลยพรุ่งนี้ไม่อยากไปโรงเรียนทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหมได้
อืม
ก็เลยเอาหม้อต้มน้ำมาตั้งไฟบึบแล้วพอน้ำมันเดือดเราก็บอกน้องเอาหน้ามาอังไอ ให้
ละครไทยเลยอ่ะละครไทยเลย
ใให้มันอุ่น
มึงไม่ใช่ลูกครึ่งค่ะ
มึงโตมากับละครแบบเปิ้ลจารุณีเลยอ่ะแบบหนูทำแบบนี้ลูกเออ
เออ เออ
แล้วแล้วสุดท้ายน้องเอามาอังแล้วมันก็ร้อนใช่ไหมเราก็โอเคไปนอนบนเตียงแล้วก็แบบไปเรียกแม่การตัวร้อนมากอย่างเงี้ย เออมีอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากอะแต่แบบนึกไม่ค่อยออกเหมือนกันแต่มีแบบที่ตีกับเพื่อนบ้านตอนเด็กๆด้วยนะ
เออ
เออมันต้องมีสิเพราะเธอบ้านอ่ะ
ขอเอ่ยชื่อได้ไหม
ได้สิ
ไม่เป็นไรหรอกเนาะชื่อบีเป็นเพื่อนบ้านกันตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ทำไมแบบไม่ถูกกันแกล้งกันตลอดเวลาแล้วก็
อ่ะ
อืม
แบบกลายเป็นแบบ enemy กันอะแบบบีผลักวีตกสไลเดอร์บ้างอย่างเงี้ยมีวันนึงตื่นมาหน้าบ้านนี่เป็นแบบสีขาวหมดเลยเพราะว่าบีเอาชอล์กมาเขียนด่าวีเต็มไปหมดเลย <laughs> อะไรอย่างนั้นเนอะป้าแล้ววีก็จะแบบไม่ยอมจะมีลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งที่แบบว่ามาค้างบ่อยๆแล้ววีก็จะลากคนนี้ไปแบบพี่จูนปะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบปะไปอะไรวะแบบไปไหนอีกเงี้ยแบบ
อ่า
ไปแกล้งไอ้บีกันแล้วก็จะ
วิธีการแกล้งเอาคือคือ
มันจะมีอยู่อะครั้งหนึ่งที่เราแบบหยิบขวดโหลออกมาที่เต็มไปด้วย <laughs> แมลงสาบที่ตายแล้วที่เราสะสมไว้ <laughs> แล้วเราอะเพราะมันเป็นแบบเหมือนมันเป็นมันเป็นสงครามของเรากับบีใช่ป่ะเราก็เลยต้องมีการเตรียมอาวุธ
มึงสะสมกระจวดเหรอ
คลังแสง
เออแล้ววีเป็นเด็กมากเลยอะแล้วคือแบบก็ไปเรียกแบบบี้อย่างเงี้ยแล้วก็หยิบแมลงสาบแล้วโยนใส่
แล้วบี้ยังไงอ่ะ
แต่บีก็คือเขาก็กรีดก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแบบมันก็เป็นสงครามแบบตีกันไปกันมาบีวิ่งมาถีบบีบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นแบบอย่างนั้นอะไปจนพักใหญ่ๆเลยจนเริ่มโตก็แบบเริ่มไม่ยุ่งกันแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันตอนช่วงประมาณแบบมอต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเมนแล้วก็ถามว่าเอ้ยบีเป็นเมนยังวะแล้วบีก็เออเป็นเมนแล้วมึงเป็นแล้วหรออะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันหลังจากนั้นเป็นเพื่อนกัน
อ่ะ แค่นั้นเลย
ใช่ปองดองด้วยกันแบบพูดถึงการเป็นประจำเดือนกันค่ะ
กูงงตั้งแต่ตอนเริ่มมึงตีกันได้ไงจนตอนหลังมึงบอกว่าดีกันเพราะประจำเดือนกูก็งง